สำหรับวันนี้นะครับผมก็ มาบรรยาย ใน การศึกษาธรรมที่จัดโดยกลุ่มศึกษาธรรมบ้านพุทธธรรมสวนหลวงนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้เรียน คิริมานันทสูตรจากคัมภีร์อังคุตตรนิกายทัศกนิบาตนะครับในพระสูตรนี้ก็กล่าวเรื่องของ สัญญา10ประการนะเมื่อเช้าก็ได้เรียนไปบ้างนะเกือบจบแล้วแหละนะครับเหลืออยู่เรื่องหนึ่งแต่เป็นเรื่องที่ยาวนะครับก็เรียนไปแล้ว สัญญา9ประการด้วยกันเหลือเรื่องที่10ก็คืออานาปานสติซึ่งเป็นการมีสติ รู้ลมเข้าลมออกตามระบบที่พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงไว้เพื่อให้มีปัญญามองเห็นหรือแทงทะลุในอริยสัจสี่จนกระทั่งสามารถมีนิพพานเป็นอารมณ์ทำกิจต่ออริยสัจสี่ได้สำเร็จนะครับอันนี้ ก็ ยังเหลืออยู่เรื่องหนึ่งที่ยังไม่ได้เรียนตอนเช้าก็คือเรื่องอานาปานสตินะครับ ก่อนที่จะได้บรรยายในช่วงบ่ายต่อไปนะครับจะตอบปัญหาท่านผู้ที่ได้เขียนถามมานะครับท่านผู้สงสัยเขียนปัญหาถามมาก็มี1ท่านด้วยกันมีอยู่2ปัญหานะครับเดี๋ยวเรามาดูปัญหาของ ท่านที่สงสัยด้วยกันก่อนนะครับ ตอบปัญหาก่อน ท่านเขียนปัญหามาถามว่า เรียนถามปัญหาต้นเดือนกันยา64ครับข้อที่1ในปฏิสัมภิทามรรคโดยท่านพระสารีบุตรได้แจกแจงหัวข้อคือ ญาณทิฏฐิอานาปานสติกถา นั้นแสดงญาณระดับ 1,000 ของญาณความรู้เราควรจะนำความรู้เหล่านี้มาจำแนกแยกแยะเป็นสัจจะทั้ง4ประเภท แล้วทำกิจให้ถูกต้องกับสัจจะนั้นๆโดย แยกจากบางญาณในนั้นมาสรุปประเด็นเอาโดยเอากรรมฐานขึ้นก่อนแล้วค่อยเช็คลิสต์ ไล่ขึ้นไปหาต้นจะได้ผลตามที่ท่านแสดงธรรมไว้หรือไม่ครับอันนี้ก็เป็นคำถามจาก คุณหมอจตุพรหรือว่าคุณหมอเอี้ยงนะของ ชาวกลุ่มศึกษาธรรมบ้านพุทธธรรมสวนหลวงนี่แหละนะท่านก็มีปัญหามาฝากอาจารย์เป็นประจำทีเดียวนะครับนะปัญหาที่หนึ่งก็ เกี่ยวกับเรื่องการแสดงธรรมในคัมภีร์ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรคที่ท่านพระสารีบุตรได้ หยิบหลักธรรมมาแสดงนะเป็นคาถาต่างๆมี30เรื่องนะครับแต่ว่าที่ท่านถามเนี่ยถามญาณกถาเนี่ยเป็นคาถาที่1แล้วก็ทิฏฐิกถาคาถาที่2อานาปานสติกถาเนี่ย คาถาที่3นะท่านบอกว่า ญาณเหล่านี้มีเยอะแยะเลยเป็นพันๆเลยว่างั้นเลยนะจริงๆไม่ใช่เป็นพันๆเยอะกว่าพันอีกนะอันนี้นะครับถ้าแจกแจงละเอียดแล้วเยอะมากใน คัมภีร์ปฏิสัมภิทามรรคนะในเมื่อความรู้เยอะอย่างนี้จะเอามาแจกแจงแยกแยะเป็นสัจจะสี่ทำกิจให้ถูกต้องแล้วก็สรุปประเด็นเอา โดยเราเอากรรมฐานขึ้นก่อนดีไหมนะจะได้ผลดีไหมทำเช็คลิสต์ด้วยอะไรด้วยจะได้ผลดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับก็คือถ้าเป็นอย่างนี้ก็เหมือนกับเอาอานาปานสติกถาขึ้นก่อนนั่นเองนะจะได้ผลดีไหมอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ก่อนที่จะได้ตอบปัญหาของท่านนะครับก็จะต้องอธิบายลำดับการแสดงธรรมในปฏิสัมภิทามรรคสักเล็กน้อยก่อนนะเดี๋ยวเขียนให้เรียงลำดับนะครับ อันนี้ท่านใดที่เคยศึกษามาบ้างก็คงจะตามทัน ท่านใดไม่เคยอ่านปฏิสัมภิทามรรคนะพระไตรปิฎกเล่มที่31ก็ฟังไว้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเปิดดูตามทีหลังนะครับ คัมภีร์ขุททกนิกายปฏิสัมภิทามรรคนะครับนะปฏิสัมภิทามรรคอยู่ในส่วนของพระสุตตันตปิฎก พระไตรปิฎกเล่มที่31นะครับ ปฏิสัมภิทาก็ปฏิสัมภิทาทั้ง4นั่นแหละผู้ที่มีปฏิสัมภิทาทั้ง4ก็คือพระอริยเจ้าทุกๆท่านตั้งแต่พระโสดาบันเป็นต้นไป มรรคคืออุบายหรือวิธีที่จะทำให้ได้ปฏิสัมภิทา ฉะนั้นปฏิสัมภิทามรรคโดย สภาวะจริงๆก็คือมรรคมีองค์8ซึ่งเป็นเหตุให้ได้บรรลุเป็นพระอริยเจ้านั่นเองคัมภีร์นี้ก็บอกวิธีการสร้างมรรค8นั่นแหละให้มันประชุมลงในจิตนะครับ มีเรียงลำดับเป็นกถาที่1นะครับก็คือญาณกถา เนี่ยกถาที่1นะครับอันนี้แสดงเรื่องญาณ73ญาณนะครับญาณ73ชนิดญาณ73อย่าง เริ่มต้นที่สุตตมยญาณเป็นต้นไปนี่เป็นญาณที่1สุตตมยญาณเป็นญาณที่1ญาณที่เกิดจากการฟังก็คือมีข้อมูลแล้วก็เข้าใจ อรรถะในข้อมูลเหล่านั้นด้วยนะครับ ญาณที่2กถาที่2ก็คือทิฏฐิกถานะเรื่องของทิฏฐินะครับ แสดงทิฏฐิโดยประการต่างๆรวบรวม คำสอนเรื่องทิฏฐิที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ใน พระไตรปิฎกนี้มารวบรวมไว้นะโดยแสดง6ประเด็นด้วยกันในเรื่องของ ทิฏฐิเนี่ยนะทิฏฐิ6ประเด็นเริ่มต้นตั้งแต่ทิฏฐิคืออะไรนะครับนะทิฏฐิ6ประเด็นเรียกว่าความเข้าใจเรื่องทิฏฐิจะได้ชัดนั่นเองนะครับเริ่มตั้งแต่ทิฏฐิคืออะไร นะครับทิฏฐิก็คือความ ยึดถือเป็นอย่างอื่นอย่างเหนียวแน่นของมันเป็นอย่างนั้นไปยึดถือเป็นอย่างอื่นแล้วยึดอย่างเหนียวแน่นด้วยนะครับเหตุเกิดของทิฏฐิคืออะไรทิฏฐิปริยุทธานคืออะไรทิฏฐิมีกี่แบบความยึดแบบทิฏฐิมีกี่อย่างแล้วก็ทิฏฐินี้ละได้ด้วยอะไร นะแน่นอนว่าทิฏฐิก็ละได้ด้วยโสดาปัตติมรรคนั่นเองนะครับนะท่านเรียงอย่างนี้ก็เพื่อจะได้เป็นองค์ความรู้ให้กับเราชาวพุทธนั่นเองว่า ในทางพุทธศาสนานั่นนะการปฏิบัติเพื่อให้ได้เป็นพระอริยเจ้าจะต้องเน้นที่ญาณปัญญาและญาณปัญญาเนี่ยจะต้องเป็นญาณที่เห็นในสัจจะสี่นะจึงจะเป็นญาณที่ถูกต้องที่จะ ทำให้หมดกิเลสได้และแน่นอนกิเลสที่ต้องละ ตัวแรกเลยก็คือทิฏฐินะฉะนั้นตัวมรรคตัวแรกก็ต้องเป็นทิฏฐิเช่นกันแต่เป็นสัมมาทิฏฐิเอาไว้ละมิจฉาทิฏฐินั่นเองนะครับอันนี้ สองคาถานี้ก็เรียกว่าแสดงให้เห็นชัดในคำสอนที่เป็นหลักการหรือขั้นหลักวิชานั่นเองนะ ทางพุทธศาสนาเนี่ยเน้นไปที่ปัญญาเอาปัญญามาแก้ทิฏฐิมาละทิฏฐินะครับ สำหรับต่อมากถาที่3นะครับก็เป็นเรื่องของกรรมฐานที่จะสร้างญาณขึ้นมาเพื่อจะละทิฏฐินั่นเองนะครับก็คืออานาปานสติกถานะท่านยกกรรมฐาน ที่ดีที่สุด หรือว่ากรรมฐานที่สุดยอดมาแล้วก็แสดงไว้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับอานาปานสติกถา อันนี้แสดง ญาณปัญญาที่เกิดจากการประกอบหรือทำอานาปานสติสมาธิเนี่ยมีจำนวน220ญาณ นะที่เกิดขึ้นนะเพราะว่าทำกรรมฐานต่างๆเนี่ยถ้าทำให้ถูกต้องจะทั้งทำให้เกิดญาณก็คือทำให้เกิดอันที่หนึ่ง ทำให้เกิดญาณนะ ท่านก็เอาอานาปานสติ มาแสดงว่าทำยังไงจึงจะเกิดญาณหรือเกิดญาณอะไรขึ้นมาได้บ้างในตอนทำอานาปานสติสมาธิเนี่ยแสดงเป็น220ญาณแบ่งเป็น11หมวดอย่างนี้นะครับนะ อันนี้ก็คือลำดับการแสดงนะต่อไปก็จะเป็นคาถาอื่นไล่ไปเรื่อยๆนะจนถึง30คาถานั่นแหละนะครับอย่างนี้นะครับแต่ว่าท่านผู้ถามก็ถามแค่3คาถาเราก็พูดแค่นี้ก็พอนะครับนะทีนี้ท่านก็กล่าวถึงว่า ญาณกถาเป็นต้นเนี่ยกล่าวถึงญาณเป็นพันๆเลยอย่างนี้นะครับก็แน่นอนแหละนะญาณกถาเนี่ยกล่าวถึงญาณ73ญาณนะครับนะกล่าวถึง73ญาณ แต่ว่าใน73ญาณนี้ก็เป็นญาณที่สาธารณะแก่พวกสาวกก็คือพวกสาวกอย่างเรานี้ก็มีโอกาสได้ด้วยก็มีญาณที่1ถึงญาณที่67นะครับนอกนั้น6ญาณนี้เป็นญาณอสาธารณะ สำหรับพระพุทธเจ้าเท่านั้นอันนี้ ทั่วไปแก่สาวกด้วย นะครับและแน่นอนสำหรับพวกเราสาวกญาณแรกก็คือสุตมยญาณ นะครับญาณที่ เกิดจากการเรียนหนังสือจากการศึกษาข้อมูลคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองนะ สำหรับสุตมยญาณนี้ก็คือความสามารถในการแยกคำสอนของพระพุทธเจ้าออกมาเป็น16ชุดโดยเฉพาะสามารถชี้ได้ว่า พระพุทธพจน์นี้ประกาศสัจจะอะไรและเราควรทำกิจต่อสัจจะนั้นๆอย่างไรนะฉะนั้นหลักๆของสุตมยญาณเนี่ยนะครับก็จะเป็นญาณที่ให้รู้ในสัจจะสี่นะครับรู้ในอริยสัจสี่รู้ว่านี้ทุกข์นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธะนี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา แค่ในสุตตมยญาณซึ่งเป็นญาณที่1ในญาณ73เนี่ยก็จะมีความรู้เนี่ยเยอะแยะมากมายแล้วเป็นพันๆแล้วนะครับเป็นพันๆยังไงนะครับอย่างเช่นความรู้ในอริยสัจสี่รู้ในทุกข์รู้ในทุกขสมุทัยรู้ในทุกขานิโรธะรู้ในทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาเนี่ย ก็จะนำธรรมะจำนวน201บทนะครับนำ201บทธรรมมี เรื่องรูปขันธ์เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์วิญญาณขันธ์เป็นต้นไล่ไปจนถึง อวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทาน ชาติแล้วก็ชรามรณะนะมีนำธรรม201บทเนี่ยมาเรียนรู้ให้ครบอริยสัจสี่ก็เป็น ญาณจำนวน804ญาณไปแล้วเห็นไหม เป็นพันๆอย่างที่ท่านว่าจริงๆซะด้วยนะเกินพันด้วยเพราะว่าเมื่อนำมาเจริญวิปัสสนาก็ต้องมีองค์ความรู้ว่าเราจะนำธรรมจำนวน201บทนั่นนะมีเรื่องรูปขันธ์เป็นต้นมา ปฏิบัติวิปัสสนาโดยอนุปัสสนา7นะครับอันนี้ก็ 1,407 ญาณไปแล้วนะ แล้วยังมีคูณแบบอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย <laughs> เอาแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วประมาณนั้นนะ ก็ง่ายๆก็คือเราต้องรู้ธรรมะทุกอย่างให้สรุปลงอริยสัจสี่นั่นเองพูดภาษาเราเนาะนะเช่นเรื่องขันธ์ห้ารูป ก็ให้รู้ว่าเป็นรูปนี้เป็นทุกขสัจเหตุเกิดของรูปเป็นสมุทัยสัจความไม่เกิดของรูปเป็นนิโรธสัจหนทางให้ถึงความไม่เกิดของรูปเป็น ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนั่นเองนะครับอย่างนี้ ด้วยญาณแบบนี้ด้วยความเข้าใจแบบนี้และไปปฏิบัติตามเนี่ยจึงสามารถละทิฏฐิได้นะครับ อันนี้เรื่องของญาณเรื่องของญาณกถานะครับ ถ้าเป็นขยายความในทิฏฐิกถาบ้างเล็กน้อยก็จะกล่าวเรื่องทิฏฐิ ซึ่งเป็น กถาที่2เนี่ยทิฏฐินี้เป็นสิ่งที่ต้องละนะครับ ก็คือความเห็นผิดนั่นเองทิฏฐิกถานะครับแสดง ส่วนประกอบหรือว่าความเข้าใจต่างๆเกี่ยวกับทิฏฐิ นะอย่างที่หนึ่งก็คือทิฏฐิคืออะไรลักษณะของทิฏฐินะครับ ลักษณะของทิฏฐิก็มีลักษณะเดียวนั่นเองนะครับก็คือเป็นความยึดถือเป็นอย่างอื่นอย่างเหนียวแน่นถ้าเป็นบาลีก็คือ อภินิเวสะปรามาสะอภินิเวสะ ปรามาสะก็คือการถือเป็นอย่างอื่นนะประแปลว่าอย่างอื่นอื่นจากความเป็นจริงนะความจริงเป็นอย่างหนึ่งแล้วถือเป็นอย่างอื่นจากความจริงแล้วถืออย่างเหนียวแน่นด้วยอันนี้คืออาการของทิฏฐินะ ไม่ใช่ไม่รู้เรื่องอย่างเดียวบางคนนี่ความจริงเป็นอย่างหนึ่งแต่ไปรู้ว่ามันเป็นอย่างหนึ่งโง่ๆอยู่อันนี้แต่ไม่ถือมากก็ไม่เป็นทิฏฐิแต่บางคนเนี่ย ทั้งๆที่มันเป็นอย่างอื่นแต่ถือว่ามันเป็นอีกอย่างหนึ่งเช่นของไม่เที่ยงไปถือซะว่าเที่ยงอย่างนี้ของ เป็นทุกข์ไปถือซะว่าสุขแล้วถืออย่างเหนียวแน่นอันนี้เป็นลักษณะของทิฏฐิ นะครับแล้วก็เหตุเกิดของทิฏฐิ นี่อย่างที่สองเหตุเกิดของทิฏฐินี่ก็สำคัญ นะครับเหตุเกิดของทิฏฐิ มีอยู่8อย่างนะครับอันที่หนึ่งก็คือขันธ์พอมีขันธ์เนี่ยขันธ์ก็จะเป็นที่ตั้งของทิฏฐินะครับขันธ์เนี่ยเป็นอารมณ์ของทิฏฐิตราบใดที่มีขันธ์ ก็จะมีทิฏฐิเกิดขึ้นได้แต่ก็ต้องมีอย่างที่สองด้วยก็คืออวิชชานะครับฉะนั้นถ้าใครยังมีขันธ์อยู่ ก็ต้องไม่มีอวิชชาจึงจะไม่มีทิฏฐิถ้ามีอวิชชาและมีขันธ์ก็ต้องมีทิฏฐิ นะครับมีผัสสะ เนี่ยเป็นเหตุเกิดของทิฏฐินะครับสัญญา วิตก อโยนิโสมนสิการ ปาปมิตร แล้วก็ปรโตโฆสะ นะการฟังคนที่ไม่ได้เรื่องนะ ฟังแล้วคิดตามเขาก็เกิดความเห็นผิดขึ้นฉะนั้นไม่ควรฟัง คนที่ไม่รู้จริงนะครับควรฟังพระพุทธเจ้าแล้วก็คิดตามนึกตามในโอเคอยู่เกิดสัมมาทิฏฐิได้นะครับอย่างนี้นะฉะนั้นตัวหลักก็วิธีจะแก้ก็ในเมื่อขันธ์ยังไงมันก็ต้องมีอยู่เพราะมันเป็นสัจธรรมคือทุกขสัจก็ต้องแก้อวิชชาเนี่ย นะครับให้มันเป็นผัสสะชนิดที่เป็นวิชาสัมผัสถ้าเป็นอวิชชาสัมผัสมันก็ผิดอยู่วนไปอยู่เรื่อยนะครับอย่างนี้นะ อันนี้ก็ เรื่องของทิฏฐิกถาก็จะแสดง ลักษณะของทิฏฐิมากมายเหลือเกินแต่ว่าตัวหลักๆเนี่ยถ้าเรารู้จัก2ตัวนี้ก็โอเคแล้วล่ะก็คือรู้จักลักษณะของทิฏฐิเพราะว่าถ้าพูดชื่อนี้มันเยอะและมีลักษณะของความยึดมีตั้ง300แบบที่ท่านพระสารีบุตรรวมจาก พระสูตรต่างๆที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้มารวมไว้ที่เดียวกันมีตั้ง300แบบนู่นนะ ถ้าเรียนไปมันก็จะเวียนศีรษะไปนะแค่ใน ทิฏฐิ62ในพรหมชาลสูตรบางท่านก็เวียนศีรษะแล้วแต่ว่าในทิฏฐิกถานี่มีตั้ง300นะ มีเอามารวบรวมไว้หมดเลยแต่ว่าอันนั้นคือแบบกระจายรายละเอียดนะครับโดยความจริงเราทราบแค่ว่าลักษณะของทิฏฐิคือ มันถือโดยความเป็นอย่างอื่นอื่นจากความเป็นจริง แล้วถืออย่างเหนียวแน่นแค่นี้ก็ได้แล้วอาการที่ยึดถืออย่างเหนียวแน่นว่าอย่างนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นเปล่าอะไรพวกนี้นะครับเป็นลักษณะของทิฏฐิเหตุเกิดของมันก็คือขันธ์อวิชชาและผัสสะเป็นต้นจนถึง อโยนิโสมนสิการปาปมิตรปรโตโคสะพวกนี้นะครับนะก็ถ้าเข้าใจดังนี้แล้วก็วิธีแก้ก็มีอย่างเดียวในเมื่อขันธ์ยังมีก็ต้องแก้อวิชชา นะครับนะอย่างนี้นะถ้าแก้ที่ตัวอื่นมันก็พอได้แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับจะต้องมีวิชาขึ้นมาก็คือการเห็นอริยสัจสี่ในกถาที่1นั่นแหละกถาที่1ก็เลยเป็น กถาแรกเพื่อจะเอามาแก้ทิฏฐินั่นเองนะครับทำนองนี้นี่คือ กถาที่2นะครับท่านใดสนใจก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับผมมีบรรยายไว้แล้วแหละ นะครับนะ อันนี้3ก็คืออานาปานสติกถา เป็นเรื่องของกรรมฐานนะครับการจะมีญาณโดยไม่ผ่านการทำกรรมฐานนี่มันเป็นไปไม่ได้นะครับพวกญาณนี้มันเป็นอุตริมนุสธรรมนะต้องมาทำ สติ สัมปชัญญะให้ต่อเนื่องกันเป็นสมาธินะครับอานาปานสติกถานี่ก็จะเป็นเรื่องของการทำกรรมฐาน และแน่นอนเวลาทำกรรมฐานเนี่ยต้องทำให้เกิดญาณด้วยนะครับ ต้องมีญาณประกอบเข้ามาเสมอนะถ้าไม่มีญาณประกอบการทำกรรมฐานก็จะไม่ประสบความสำเร็จ ในแง่ของการละกิเลสนะครับนะอันนี้ต้องแม่นๆนะท่านก็เลยแสดงเรื่องญาณจำนวน220ญาณ ที่เกิดจากการทำอานาปานสติสมาธินะครับแบ่งเป็น11หมวดนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่หมวดที่1ก็คือญาณในอันตรายของสมาธินะครับญาณในอันตราย8นะอย่างนี้ คือเวลาเราเรียนเราทราบแต่อันต้นๆก็พอแล้วอันท้ายๆเดี๋ยวพอเราได้อันต้นๆมันก็เพิ่มขึ้นไปเองแต่บางท่านบอกว่าจะเรียนทั้งหมดเลย มันก็ได้อยู่แต่ว่ามันเหนื่อยนะครับเหมือนกับญาณกถาเนี่ยก็เรียนแค่สุตตมยญาณก็พอแล้วและสุตตมยญาณก็ มีตั้ง16ชุดก็เรียนเรื่องอริยสัจก็พอแล้วประมาณนั้นนะทิฏฐิก็มีตั้งหลายหมวดนะ เราก็เรียนแค่ว่าทิฏฐิมีลักษณะยังไงมันเกิดเพราะอะไรแค่นี้ก็ เรียกว่าก็พอได้แล้วประมาณนั้นนะ แต่บางท่านก็ ต้องการองค์ความรู้เยอะก็เรียนได้เหมือนกันแต่ว่าก็จะเหนื่อยหน่อยนะครับนะ อันนี้ต่อมาก็ญาณใน อุปการะของสมาธิเนี่ยต้องทราบว่าอะไรเป็นอันตรายของสมาธิอะไรเป็นอุปการะของสมาธิเพราะตอนเราทำสมาธิมันจะมีหมดเลยสิ่งเหล่านี้เราต้องแยกแยะให้ออกนะครับ อันที่3ก็คือต้องมีญาณมีความรู้ในอุปกิเลสนะญาณในอุปกิเลสของสมาธินะ อันนี้มี18ต้องรู้จักว่า แบบไหนทำสมาธิแล้วมัน ไม่สูงขึ้นหรือว่ามันไม่วิเศษไม่งอกงามขึ้นทำแล้วมันก็อยู่เท่าเดิมหรือว่าทำแล้วมันก็ไม่ค่อยได้อะไรไม่ค่อยได้ปัญญาอันนี้ต้องมีความรู้ในอุปกิเลสของสมาธินะครับแล้วก็4ญาณในโวทาน ของสมาธินะครับ อันนี้มี13นะ ถ้าเราเข้าใจแค่4ญาณตรงนี้นะก็สามารถทำสมาธิภาวนาได้แล้วนะครับนะส่วนอันอื่นๆก็ อานาปานะ16ขั้นก็ว่าไปเจริญสมถะวิปัสสนาก็สูงๆขึ้นไปได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของ อานาปานสติกถาที่ท่านพระสารีบุตรได้ แสดง ท่านพระสารีบุตรได้แสดงเรื่องของญาณปัญญาที่เกิดจากการทำอานาปานสติสมาธิไว้นะครับมีอยู่220 ญาณนะอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่าง1กับ2เนี่ยนะซึ่งท่านที่ทำสมาธิก็ต้องรู้จักดีอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นคู่เป็นคู่กันนั่นเอง อย่างละ8อย่างละ8นะครับ อันนี้ก็คือ ญาณในอันตราย อันตรายของสมาธิอันไหนเป็นอันตรายบ้างก็ต้องรู้จัก อันนี้8นะครับญาณในอุปการะ ญาณในอุปการะนี่ก็8เหมือนกันนะครับ อย่างละ8อย่างละ8ก็1 2 3 4 5 6 7 8ใส่เข้าไปนะถ้ามีความรู้ชัดเจนในสิ่งเหล่านี้ ว่าสิ่งไหนเป็นอันตรายสิ่งไหนเป็นอุปการะแต่รู้แบบญาณนะ รู้แบบญาณก็คือรู้สภาวะตามที่เป็นจริงว่ามันเป็นรูปหรือมันเป็นนามมันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอย่างนี้นะครับ ญาณในพวกอันตราย8ก็มีกามฉันทะเนี่ยเป็นอันตรายของสมาธิ นะครับเนกขัมมะนี่เป็นอุปการะเนี่ยต้องรู้จักนะครับการปลีกวิเวก ทำกายวิเวกเป็นต้นอยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นอุปการะของสมาธิ จะทำสมาธิเดินนอนอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ได้นะครับต้องเนกขัมมะนะครับ พยาปาทะนะครับญาณในอันตรายพยาบาทเนี่ยมีศัตรูนี่เป็นอันตรายอพยาปาทะคือเมตตา เป็นอุปการะของสมาธิ ถีนมิทธะ อันนี้ความท้อแท้ท้อถอยหดหู่เสื่องซึม เป็นอันตรายของสมาธิ มันก็เป็นของไม่เที่ยงเหมือนกันนี่แหละแต่ว่ามันเป็นอันตรายต้องรู้ชัดด้วยปัญญา อาโลกสัญญาเนี่ยเป็นอุปการะของสมาธิ อุทธัจจะความฟุ้งซ่านนะครับจิตไม่นิ่งนะครับ สัดสายอารมณ์นั้นอารมณ์นี้อันนี้เป็น อันตรายอวิเคปะ ก็เป็นอุปการะ วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยในการปฏิบัติแยกแยะธรรมะระดับนั้นระดับนี้ไม่ถูกเนี่ย ก็เป็นอันตรายของการทำสมาธิ ธรรมววัฏฐานนะธรรมววัฏฐานะ การแยกแยะธรรมเป็นชุดเป็นชุดนะก็ เป็นอุปการะของสมาธิอวิชชาเนี่ยไม่รู้อิโนอิเนไม่รู้อะไรเลยว่าเราทำเพื่ออะไร เราทำกรรมฐานเนี่ยนะครับทำเพื่อรู้อริยสัจเท่านั้นนะอย่าไปทำเพื่อเอาความสุขเอาดีเอาเด่นเอานู่นเอานี่เพราะมันเอาไม่ได้อยู่แล้วนะถ้าคนมีอวิชชาทำแบบโง่ๆไปก็เป็นอันตรายของสมาธิคือทำแล้วไม่ได้ผลนั่นแหละ ไม่ได้ผลเป็นไปเพื่อละกิเลส ส่วนญาณความรู้เนี่ยนะครับเนี่ยญาณก็จะได้มาจากนู่นพวกญาณกถาสุตตมยญาณเป็นต้นนั่นแหละ นะครับอรติเนี่ยความไม่ยินดีนะครับไม่ยินดีในที่อยู่ไม่ยินดีในการประพฤติพรหมจรรย์ไม่ยินดีในการนั่งสมาธิเดินจงกรมเป็นต้นพวกนี้ก็เป็นอันตรายของสมาธิปราโมทย์เนี่ยนะครับปราโมชชะ ปราโมทโชปราโมชชะ หรือปราโมทเขียนภาษาไทยก็ได้ปราโมท นะครับอันนี้เป็นอุปการะของสมาธิ แล้วก็อกุศล อกุศลธรรมทั้งหลายนะครับนี่เป็นอันตรายส่วนกุศลธรรม เป็นอุปการะ นะ ต้องสามารถแยกแยะอย่างนี้ได้ด้วยปัญญาเพราะว่าเวลาเราทำกรรมฐานเนี่ยนะครับก็จะมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นอยู่แล้วนะ แต่ต้องรู้ด้วยปัญญาไม่ใช่ไปรังเกียจมันหรือว่าไม่ใช่เอามันไม่เอามันวุ่นไปหมดนะต้องรู้ชัดด้วยปัญญาปัญญาจะรู้จักสภาวะตามเป็นจริงเช่นกามฉันทะก็เป็นนามธรรมอย่างหนึ่งเกิดประกอบกับจิตเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอย่างนี้เป็นต้น นะครับนี่ก็ ญาณ2ชุดไปแล้วญาณในอันตราย8ญาณในอุปการะ8นะ ญาณในอุปกิเลสเนี่ยนะโดยเฉพาะคนทำอานาปานสติเนี่ยจะต้องรู้ ญาณในอุปกิเลส นะครับญาณในอุปกิเลสนี่มี18ด้วยกันนะมีเยอะทีเดียวนะครับนี่ชุดที่3ญาณในอุปกิเลส18เช่นถ้าเราตามลมเข้าลมออกเนี่ย มันจิตมันก็จะฟุ้งซ่านนะตามลมเข้าข้างในจิตมันก็จะฟุ้งไปข้างใน สมาธิของเราก็จะไม่หนักแน่นไม่มีกำลังหรือไม่นิ่งนะเป็นอุปกิเลสของสมาธิก็ทำก็สงบอยู่แต่ว่ามันไม่มั่นคงแล้วก็ไม่เห็นด้วยปัญญาต่างๆหรือว่าตามออกข้างนอกจิตก็ฟุ้งไปข้างนอกอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือทำด้วย ความหวัง นะทำแบบติดแบบข้องต่างๆพวกนี้ก็เป็น อุปกิเลสของสมาธิตามอดีตไปหวังอนาคตหดหู่เพียรเกินไป หรือ น้อมรับอารมณ์ให้จิตติดอยู่กับความสงบแล้วหรือบางทีก็ผลักไสอารมณ์พวกนี้ ก็ต้องรู้จักว่ามันเป็นอุปกิเลสของสมาธิ อย่างที่4ก็คือ ญาณในโวทาน ญาณในโวทานตัวนี้ก็มี13นะถ้ารู้จักตัวนี้ก็จะสามารถทำสมาธิภาวนาต่อไปได้นะครับ จิตตกไปอดีตทำยังไงก็ต้องรู้จักจิตตกไปอดีตจิตมันก็ไม่เที่ยงก็ต้องสละจิตนั้นไปอย่าไปดึงมันกลับมา จิตมันไปคาดหวังอนาคตทำยังไงก็จิตมันไม่เที่ยงก็สละจิตนั้นไปจิตหดหู่ทำไงจิตฟุ้งซ่านทำยังไง จิตน้อมรับอารมณ์ติดข้องทำไงแล้วจิตผลักอารมณ์ทำไงพวกนี้มันต้องมีญาณมีปัญญาจึงจะทำได้นะครับนะทำถูกต้องด้วยอย่างนี้เรียกว่าญาณในโวทานนะครับอย่างนี้นะ อันนี้ก็คือ พูดเชื่อมมาสู่คำถามของท่านผู้ถามเนี่ยนะจะต้องรู้3เรื่องนี้พอสมควรนะเนี่ยเอาย่อๆนะครับเนี่ยตั้งคำถามของท่านนะ ในปฏิสัมภิทามรรคโดยท่านพระสารีบุตรได้แจกแจงเรียงหัวข้อคือญาณกถานะทิฏฐิทิฏฐิกถา อานาปานสติกถาแสดงญาณระดับ 1,000 เมื่อกี้ก็ คำนวณให้ดูไปแล้วเยอะเยอะกว่าพันเยอะประมาณนั้นนะ ของญาณความรู้เราจะนำความรู้เหล่านี้มาจำแนกแยกแยะเป็นสัจจะทั้ง4ประเภทแล้วทำกิจให้ถูกกับสัจจะนั้นๆโดยแยกจากบางญาณนั้นมาสรุปประเด็นเอาโดยเอากรรมฐานขึ้นก่อนแล้วค่อยเช็คลิสต์ไล่ขึ้นไปหาต้นจะได้ผลตามที่ท่านแสดงไว้หรือไม่ครับนะอันนี้ ก็คือท่านก็ถามว่าถ้าเราเอาอานาปานะกรรมฐานขึ้นก่อนเลยนะเอาอานาปานะขึ้นก่อนแล้วทำเป็น checklist จะได้ผลตามท่านว่าไว้ไหมครับนะอย่างที่ผมกล่าวไว้แล้วก็คือ จริงๆเราควรจะเรียนตามลำดับที่ท่านให้ไว้ก็คือ1เรียนญาณกถา เรียนอันที่1ก่อนแต่ว่าอันนี้ให้เอาแค่เรื่องอริยสัจ4เป็นหลักนะเรื่องอื่นก็เติมเข้ามาเรื่องอริยสัจ4เป็นหลัก เรื่องอริยสัจ4บวกจิตต่ออริยสัจ4นะครับอันนี้ถ้าเรียนแค่นี้เจาะจงเรื่องนี้ก็จะ เรื่องก็จะไม่เยอะแล้วนะครับแต่ถ้าจะเรียนเรื่องอื่นๆประกอบเข้าไปด้วยก็เยอะมากนะอย่างนี้ นะครับทำนองนี้นะแล้วก็การจะประกอบอริยสัจสี่เข้าไปประกอบเข้าไปในธรรมะหมวดไหนเราก็เอาแค่เรื่องขันธ์ห้าเป็นเบื้องต้นก่อนอะไรประมาณนี้นะเรื่องขันธ์ห้าประกอบเข้าไปก่อนประมาณนี้นะครับ นี่ก็ เริ่มได้เรื่องเกี่ยวกับว่าเราต้องรู้เรื่องอะไรแล้วนะครับ อันที่สองก็เรื่องทิฏฐิ เรื่องทิฏฐิอันนี้ประกอบกับเรื่องญาณนั่นแหละ ก็อย่างที่ผมกล่าวก็คือ เรื่องทิฏฐิเนี่ยเราเรียนแค่2ประเด็นก่อนเป็นเบื้องต้นก็คือ ลักษณะของมันเพราะทิฏฐิมีลักษณะเดียวแหละก็คือ อภินิเวสปรามาสะก็คือการยึดเป็นอย่างอื่นอย่างมั่นคงและมันมาจาก ขันธ์มาจากอวิชชาเราก็แก้อวิชชาคือการเห็นอริยสัจเนี่ยก็จะตรงกับเรื่องนี้ก็คือทำไมจะต้องเห็นอริยสัจ ทำไมจะต้องมีญาณก็เพราะจะเอามาแก้ทิฏฐินั่นแหละทิฏฐิมัน ยึดขันธ์ มันขันธ์อวิชชาเงี้ย อย่างนี้นะครับก็เอามาแก้กันเราก็เรียนไว้นิดหน่อยนะถ้าต้องการรายละเอียดก็ค่อยมาเติมเติมเข้าไปนะครับพอได้ความรู้2อันเนี่ยถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานในการทำภาวนาแล้วนะครับเราก็เรียนเป็นองค์ความรู้เป็นพื้นฐานเรียบร้อยเราก็มาทำพื้นฐานด้านการปฏิบัติคือเป็นคนใช้ชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะมีศีลให้ดีมีความเห็นที่ตรงเสร็จแล้วก็มาทำสมาธิภาวนานะครับสมาธิภาวนานี้เป็นขั้นอุตริมนุสธรรมแล้วเป็นขั้นทำกรรมฐานนะครับแล้วก็เอามาเช็คลิสต์ได้แล้วนะครับนะ แต่ว่าการจะทำกรรมฐานได้อย่างที่ผมเกริ่นไว้แล้วเมื่อกี้นี้ควรจะรู้จัก ญาณ 4 อันเนี่ยควรจะรู้จัก4อันเนี่ย ญาณในอันตรายญาณในอุปการะญาณในอุปกิเลสและญาณในโวทานมีอะไรบ้างก็ ให้ทุกท่านไปอ่านในอานาปานสติกถาเองก็แล้วกันเนาะเมื่อกี้ก็พูดญาณในอันตรายกับอุปการะหลายท่านอ๋อเลยประมาณนั้น ญาณในอุปกิเลสก็พูดไปโอ้ก็เรียกว่าคุ้นๆอยู่นะอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราพอเข้าใจอย่างนี้แล้วนะครับ เราก็สามารถทำกรรมฐานได้แล้วจะทำกรรมฐานไหนก็ได้หรือท่านเนี่ย ชอบอานาปานสติก็ทำตามที่ท่านแสดงไว้ในอานาปานสติกถานี้ไปโลดได้เลยอย่างนี้นะครับอันนี้ก็สามารถสร้าง checklist ต่างๆขึ้นมาได้เพราะว่าลำดับต่อไปเนี่ยนะครับลำดับต่อจาก ญาณในโวทานเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของปัญญาในขั้นที่เราเจริญในด้านสติปัฏฐาน4แล้วนะครับอย่างนี้นะ อันนี้ก็ดูคำถามของท่านนะครับ โดยเอากรรมฐานขึ้นก่อนแล้วค่อย checklist ไล่ขึ้นไปหาต้นจะได้ผลตามที่ท่านแสดงธรรมไว้หรือไม่ครับนะอันนี้ก็คือ ได้ผลอย่างนั้นแหละแต่ว่าทางที่ดีควรจะเรียนเป็นองค์ความรู้พื้นฐานเอาไว้ก่อนว่าความรู้ที่เราจะรู้หรือว่าที่เราจะปฏิบัติเพื่อให้เห็นก็คือความรู้อริยสัจสี่นะแต่ต้องทำกิจในอริยสัจสี่คือ 1กำหนดรู้ทุกข์ 2ละสมุทัย 3ทำให้แจ้งนิโรธ 4เจริญมรรคและวิธีเดียวที่จะทำให้กิจในอริยสัจสี่สำเร็จก็คือต้องเปลี่ยนอารมณ์เป็นนิพพานจะต้องรู้ตรงนี้ นะครับก็ได้มาจากสุตตมยญาณนั่นแหละนะ และต้องได้อย่างนี้จึงจะละทิฏฐิได้ไม่งั้นละทิฏฐิไม่ได้นะอย่างนี้รู้ไว้อย่างนี้ก่อนแล้วก็มาทำกรรมฐาน ทีนี้ตอนทำกรรมฐานก็อย่าลืม4ญาณหรือญาณ4ชุดที่บอกไปเมื่อกี้นะครับอย่างนี้นะอันนี้นะครับ นี่คือคำถามที่1นะครับนะคำถามที่1ก็ ถ้าจะเอาละเอียดนี้ก็ยาวเลยนะแต่ผมขอพูดย่อๆประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ